สวัสดีค่ะทุกคนคะวันนี้นะคะรี่นะคะก็เพิ่งสวดมนต์มูเตลูเสร็จนั่นเอง และวันนี้นะคะรี่ก็อยากจะมาเปิด random พลังงานนะคะของคนที่กำลังอยู่ในช่วงสิ้นปีแล้วนะ วันนี้วันที่ 31 ธันวาคมแล้วนะคะ ก็ ต้องบอกว่าสวัสดีปีใหม่ล่วงหน้า <laughs> โอเค เราจะมาเปิดพลังงาน random กันค่ะ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าพลังงาน random ที่เราจะเจอในช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็อาจจะภายใน 1 2 3 วันละในการที่เราดูหลังจากนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ หรือผ่านเข้ามาดูอ่ะ มันก็เป็น time late เนาะ นั่นแปลว่า 1 2 3 วันหลังจากที่เห็นคลิปนี้ โอเคปะนะคะ ว่าเราจะเจอเรื่องอะไรบ้าง ขอทั้งหมดนะคะ 3 ใบค่ะ 3 ใบนะ พอลี่เห็นปุ๊บลี่ก็จะพูดเลยนะ แป๊บหนึ่งนะ โอ้ เราจะได้พบเจอเรื่องราวที่เราคาดหวังเอาไว้เนาะ 1 ดาบนั่นแปลว่าเป็นเรื่องที่เราแบบตัดสินใจอยากจะทำ อยากจะคิดว่าฉันจะทำอ่ะ ฉันจะทำแน่นอนเลยอะ แต่ในความรู้สึกคือเราไม่แน่ไม่นอน หรือเรารู้สึกว่าเรากลัว หรือเราไม่กล้าที่จะทำ แล้วเราอาจจะได้มีการที่ตัดสินใจแบบปุบปับฉับพลันว่าเราจะทำมัน เราจะได้ทำมันแล้วเราก็จะสำเร็จด้วยนะคะ เพราะ Empress ขึ้นมา Empress นี่เป็นตัวที่บอกว่าคืออะไรที่เรารู้สึกว่าเราจะทำอ่ะ แล้วเราก็แบบมีความสองจิตสองใจใช่ไหมว่าทำไม่ทำ ทำไม่ทำดีอะไรเงี้ย ไพ่บอกว่าทำดีกว่านะคะ ลองทำเลยนะคะ แล้วสิ่งที่ออกมาผลลัพธ์เนี่ยคือดีด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นในใจเนี่ยตอนนี้คุณคิดอยากจะทำอะไรอยู่นั่นเองเนาะ อันนี้คือไพ่ที่แบบว่า ทำด้วยตัวเองด้วยนะ คุณจะทำได้ด้วยตัวเองของคุณเองด้วย แล้วมันจะสำเร็จด้วยนะคะ เพราะฉะนั้น ดึงความไม่มั่นใจเหล่านี้ Tower เนี้ยออกไปจากจิตใจซะนะ คุณจะได้พบกับความมั่นใจที่เป็น Empress นะคะ โอเค ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อยากได้รับพลัง ดีๆแบบนี้นะคะ พิมพ์มาเลย ขอรับคำทำนายนะคะนะ ก็ขอให้โชคดีนะคะ ในวันปีใหม่เดินทางไปไหนก็ขอให้ เดินทางไปด้วยแบบปลอดภัยนะคะเนาะ แล้วก็เจอแต่เรื่องราวดีๆแบบ Empress นั่นเองนะคะนะ โอเค วันนี้ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ